เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ เครื่องลูกค้านะคะ วันนี้ก็คือมันจะมีการแจ้งเตือน เห็นไหม เตือนข้อมูลมือถืออินเทอร์เน็ตของเรานะคะ มันแจ้งเตือนตลอดเลย ทำยังไง ถึงจะไม่ให้มันแจ้งเตือนแบบนี้เนาะ อ่า แจ้งเตือนแบบนี้น่ารำคาญมากเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ แบบเมื่อกี้เนาะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่า เนี่ย อินเทอร์เน็ตของคุณใช้ไปแล้ว ยี่สิบสองจุดสองเจ็ด กิกเนาะ โอเค เราก็เลื่อนลงมาเห็นไหมคะ แล้วก็กดเลย พอกดเสร็จ เราก็กดที่ฟันเฟือง อ่า กดเสร็จแล้วเรามาเห็นไหมคะ กดเลยนะ ที่สองกิกนี่นะ อ่า อ่า เห็นไหมคะ ที่ตรงนี้นะ เราก็กดเลย รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า แล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่า เราใช้แอปอะไรบ่อยสุด เห็นไหมคะ YouTube TikTok Facebook นะ อ่า โอเค ตามนี้เลย เราก็มากดตรงฟันเฟืองนะคะ ข้างบน อ่า กดเลย พอกดเสร็จเราจะเห็นคำว่าสองกิก เห็นไหม เขาจะแจ้งเตือนตลอดเลย เมื่อครบสองกิกแล้วนะคะ มันน่ารำคาญมากเลยนะ บางคนถ้ามันเป็นแบบนี้คือขีดจำกัดนะคะ ให้ใช้อินเทอร์เน็ตเท่านี้ ห้าจิกเอง น้อยมากๆเลย เราก็กดปิดนะคะ ถ้าของใครเปิดอยู่ โอเค อ่า เห็นสองกิกไหม เรากดเข้าไป แล้วเราก็กำหนดเองได้เลยนะ ใส่เก้าไปเลย ใส่เยอะๆไปเลยนะ อ่า พอใส่เสร็จก็กดคำว่ากำหนดนะคะ อ่า เห็นไหมคะ มันจะขึ้นสูงสุดเลยนะคะ ที่เราจะใช้ได้ อ่า หรือว่าเราจะกดปิดไปเลยก็ได้ แบบนี้ก็คือง่ายสุดนะคะ กดปิดไปเลย ไม่ต้องแจ้งเตือน ไม่ต้อง จำกัดอินเทอร์เน็ตของเรา นะ อ่า เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับไป อ่า เราจะเห็นว่าเครื่องนี้นะคะ มีการ อัปเดตเครื่องเนาะ โอเค อัปเดตเครื่องตรงไหนเรากดเข้ามาดูนะคะ หาคำว่าตั้งค่านะคะ อ่า ก็กดเลยนะ พอเข้าตั้งค่าเสร็จเราเลื่อนนะคะ ลงไปล่างสุดเลย เห็นไหมคะ มันจะบอกว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์มีสีแดงๆอยู่นะคะ แจ้งเตือนเรานะ กดเข้าไปเลย อ่า พอกดเข้าไปเสร็จเราก็กดเข้าไปต่อเลยนะ ดาวน์โหลด เห็นไหมคะ อ่า กดดาวน์โหลดแล้วก็มีคำว่าดำเนินการต่อนะคะ กดเลย เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะดาวน์โหลด ใช่ไหม อ่า เขาจะดาวน์โหลดจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ อ่า เราก็รอนะคะ อ่า อันนี้คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าติดตั้งเดี๋ยวนี้กดเลย อ่า แล้วเดี๋ยวเครื่องเขาจะมีการ restart นะคะ reboot หนึ่งรอบ เขาจะทำงานเองเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยเครื่องเขาทำงานไปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไร อ่า เครื่องปิดแล้วก็จะเปิดมาเอง อันนี้เขาก็จะเลื่อนลงไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จนเต็ม พอเต็มช่องปุ๊บ เขาก็จะปิดเปิดเครื่องมาให้เรานะคะ อ่า เห็นไหมคะ พอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะ ปิดแล้วก็เปิดเครื่องมาให้เราใหม่ อ่า เราก็รอสักพักนะคะ เครื่องอาจจะนานหน่อยนะช่วงนี้นะ อ่า พอเขาเปิดเครื่องมา มันจะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
มาระเบิดกระยาง
นี่เลย ขึ้นมาแบบนี้ มันจะนับตั้งแต่
กินข้าวเที่ยงยัง
ศูนย์ เห็นไหมคะ จนถึง สามร้อยสามสิบสี่ นะคะ
กินข้าว
อ่า เราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะ อ่า นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ รอดูว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง อ่า พอเสร็จแล้วเขาก็จะเปิดขึ้นมาให้เรานะคะ เครื่องก็จะช้าหน่อยนะคะ หน่วงๆหน่อยในขั้นตอนนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เลย แล้วก็เข้าเช็คดูนะคะว่า ไอตัวอัปเดตของเรามันขึ้นแจ้งเตือนสีแดงไหม ก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าตั้งค่าเนาะ ตั้งค่าเสร็จเราก็เลื่อนดูข้างล่าง อ่า เห็นไหมคะ ไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะ อันนี้ก็หมายความว่า เราได้อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการอัปเดตเครื่อง เอ สิบ เอส นะคะ มีเท่านี้เลยนะ